พรุ่งนี้เอาเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เอาน้องไปขายนะ ที่ตลาดเลย ดีไหม ดีไหม ป๊าป๊าเดี๋ยวเอาน้องไปขายที่ตลาดนะพรุ่งนี้
ได้
จะให้แม่ไปขายที่ตลาดคนเดียว
ทำไมอ่ะแม่เอาน้องไปขายเลย ก็ NongMeen ไม่รักน้องแล้วอ่ะ รักน้องไหม รักน้องหรือเปล่า รักไหมคะ รักแล้วหนูตีน้องทำไมอ่ะ
ไม่รักแม่
ไม่ใช่แม่ถามว่าหนูรักน้องไหม
ไม่ยอมรักแม่แล้ว
แม่ไม่ได้ถามว่าหนูรักแม่ไหม แม่ถามว่าหนูรักน้องไหม
คือกัน
หนูรักน้องไหม อ่ะไม่รักน้องใช่ไหมงั้นเดี๋ยวแม่เอาน้องไปขาย เนาะจะได้ไม่ต้องมีเพื่อนเล่นด้วย เล่นคนเดียวไปเลย ของเล่นจะได้ไม่ต้องมีใครแย่งด้วย ดีไหม ดีไหมคะ
ให้ตำรวจจับแม่
จับแม่ทำไมแม่ไม่ได้ทำอะไรผิด แม่ไม่ได้แกล้งน้องด้วย
ให้ตำรวจจับแม่ไปคนเดียว
อาจับแม่เรื่องอะไรอ่ะ
ให้หนูกันอยู่กัน3 คน
ใครบ้าง
แม่เนี่ย
ฮะ
แม่จับไปเลย
อ้าวจับแม่เรื่องอะไรอ่ะ แม่ไม่ได้ทำอะไรผิด
แม่กัดหนูอ่ะ
แม่กัดหนูที่ไหนอ่ะ แม่ไม่ได้ทำอะไรหนูเลยอ่ะ ป๊าป๊าก็เป็นพยาน สรุปรักน้องไหม ฮะ เช็ดน้ำมูก น้ำมูกไหล เช็ดน้ำมูกก่อน สรุปรักน้องไหมคะ ตอบสิคะ พยักหน้าแล้วแม่จะรู้เหรอ ตอบสิคะ สรุปรักน้องไหม
เขาถ่ายรูปไหมอ่ะ
รักน้องไหมคะ
ถ่ายรูปพี่มีนน่ะ
รักน้องไหมคะ สรุป อ้าว ไม่ตอบ ไม่ตอบ
ผู้ใหญ่ถามต้องตอบลูก
จะให้ตำรวจจับแม่ไปเลย
อ้าวป๊าป๊าถามสิ
น้องมีรักน้องไหม
ตอบสิคะตอบพ่อสิ
ต้องตอบค่ะไม่ใช่พยักหน้า
ตอบสิคะ
น้องมีรักน้องไหมคะ
น้องมีรักน้องไหมคะลูก
B R N D U B R N D U B R N D U
อ้าว พ่อ ถามเนี่ย NongMeen รักน้องไหมคะ
B R N D U
รักไหมคะ
ไม่รักป๊าป๊างั้นเดี๋ยวเอาน้องไปขายเลย
ไม่รัก ได้